สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดมวยกันเช่นเคยนะครับ ก็มาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ ที่ช่องหมัดเด็ดสังเวียนมวยโลก คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ก็มีข่าวในวงการมวยโลกมาอัปเดตให้ได้ฟังกันเช่นเคย แต่ก่อนที่จะพูดถึงข่าวในวงการมวยโลกนะครับ ก็ฝากผู้สนับสนุนใจดีของเรากันด้วยนั่นก็คือ แอท ยี่สิบสี่ พี วาย ต้องมีแอทนำหน้าด้วยนะครับ ก็เริ่มกันที่ข่าวของโนนิโตโดแนเนาะก็ล่าสุดก็มีคิวจะชกที่ประเทศญี่ปุ่นอีกแล้วนะ แล้วแววว่าคู่ชกของทางด้านโนนิโตโดแนเนี่ยก็จะเป็นทางด้านโยชิกิทาเคอิอดีตแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ กำหนดการชกเนี่ยแววว่าน่าจะเป็นในเดือนมีนาคมหรือไม่ก็เมษายนที่จะถึงนี้ก็รอดูรายการอีกทีหนึ่งว่าทางผู้จัดเนี่ยจะจัดช่วงไหนอะไรยังไง แต่ว่าเป้าหมายเนี่ยคู่ชกเนี่ยของโดแนในไฟต์ต่อไปเนี่ยแววว่าจะเป็นทางด้านโยชิกิทาเคอิอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ต่อกันที่ข่าวของโรมันกอนซาเลสเนาะก็ ล่าสุดเนี่ยทางด้านโรมันกอนซาเลสเนี่ย ประสบปัญหาจากไฟต์ล่าสุดที่เจ้าตัวชกไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเขาก็เป็นฝ่ายเอาชนะ นักชกเพื่อนร่วมชาติชื่อเฮกเตอร์โรเบรสเนาะไปได้แต่ว่าในไฟต์นั้นนะก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยบาดเจ็บ ที่เหมือนกับว่าที่แขนที่ไหล่อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ต้องรับการผ่าผ่าตัดทันที ซึ่งก็เลยทำให้ทางด้านสถานะของโรมันตอนนี้ก็แววว่าอาจจะต้องพักรักษาตัวอีกยาวนานเลย แล้วก็มีสิทธิ์ที่ว่าอาจจะต้องแขวนนวมนวมหรือเปล่า เพราะว่าในข่าวนี้ระบุว่าเจ้าตัวเนี่ยจะต้องผ่าตัดไหล่ซ้ายแล้วก็พักยาวราวๆ หกถึงแปด เดือน นั่นก็เท่ากับว่า อีก หกถึงแปด เดือนเนี่ยก็เท่ากับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะได้ต่อยอีกทีอย่างไวที่สุดเลยนะ ก็คือเดือนตุลาหรือว่า เดือนตุลาหรือว่าพฤศจิกา ปีหน้ากันเลยทีเดียวเอออันนี้ก็เอ้ยปีปีนี้แหละเออก็นั่นแหละครับเจ้าตัวต้องพักรักษาตัวยาวเลยครับ แล้วก็ปิดท้ายกันที่ข่าวของ เทนชินนาซึกาวะเนาะล่าสุดก็สื่อของญี่ปุ่นเนี่ยก็ระบุว่าเจ้าตัวเนี่ยในไฟเนี้ยที่ว่าจะต้องขึ้นชกตัดเชือกกับทางด้านฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้าเนี่ยครั้งนี้จะเป็นศึกที่หนักหนาแล้วก็สาหัสเป็นอย่างมาก หากว่าเจ้าตัวสามารถเอาชนะได้เนี่ยก็จะเป็นไฟ comeback แล้วก็จะมีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกด้วย กับทางด้านทาคุมะเอโนเอะคู่ปรับเก่า แต่ว่าหากว่าแพ้ไฟเนี้ยเส้นทางในอาชีพการชกมวยสากลของเจ้าตัวเนี่ยก็อาจจะ ดับแสงลงไปสักหน่อยนึง เพราะว่าพอเจอกับนักชกที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็เป็นไฟสำคัญเนี่ยเจ้าตัวไม่สามารถจะเอาชนะได้สื่อญี่ปุ่นก็มองว่าไฟเนี้ยโอกาสที่เทนชินนาซึกาวะมีโอกาสชนะก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะเขามองว่าอย่างนั้นถ้าชนะได้ก็โอกาสที่จะมีโอกาสในการชิงแชมป์โลกแล้วก็คว้าแชมป์โลกเนี่ยก็เป็นไปได้สูง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแพ้ก็อาจจะกระทบในเรื่องการต่อยมวยสากลต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนครับ